ไปติดตามปัญหานะคะที่เกิดจากการก่อสร้างอุโมงค์ลอดแยกมไหสวรรย์ค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ รวมไปถึงผู้คนที่สัญจรไปมาค่ะ จนนำไปสู่การรวมตัวกันฟ้องร้องต่อศาลปกครองนะคะ เพื่อที่จะให้มีการคุ้มครองชั่วคราว และให้ศึกษาความคุ้มค่าของโครงการอีกด้านหนึ่งก็มีการตั้งคำถามด้วยนะคะว่า การก่อสร้างดังกล่าวนั้นช่วยแก้ปัญหารถติดได้จริงหรือไม่ ติดตามรายงานได้จากนักข่าวพลเมืองค่ะ
คุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่ของชาวบ้านย่านสำเร็จดาวคะนองและผู้ที่สัญจรไปมานับจากวันที่มีการรื้อย้ายต้นไม้ต้นแรกบนถนนตากสินออกไปเมื่อกลางเดือนธันวาคม 2554 เป็นการเริ่มต้นเปิดพื้นที่ก่อสร้างอุโมงค์ลอดแยกมไหสวรรย์ จนถึงวันนี้และนับต่อไปอีกหลายร้อยวันก็คงไม่มีใครบอกได้ว่าพวกเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่หลังจากที่อุโมงค์พันล้านก่อสร้างเสร็จและเปิดใช้งาน การก่อสร้างอุโมงค์ลอดแยกมไหสวรรย์งบประมาณ 969 ล้านบาทเป็นหนึ่งใน 8 โครงการแก้ปัญหาจราจรเร่งด่วนระยะกลางที่กรุงเทพมหานครได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกหรือคจร.จากมติที่ประชุมครั้งที่ 1/2547 เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2547 แต่เพิ่งจะมาดำเนินการเมื่อปลายปี 2554 โดยไม่มีการศึกษาด้านความคุ้มทุนในการก่อสร้างที่เป็นข้อมูลปัจจุบันผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมชีวอนามัยชุมชนและการป้องกัน ระหว่างการก่อสร้างนอกจากความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องประสบด้วยตัวเองแล้วผู้ที่สัญจรไปมายังต้องเจอกับปัญหารถติดอย่างสาหัสและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครมีบทเรียนจากอุโมงค์ลอดแยกมาแล้ว 10 แห่ง รวมทั้งสะพานข้ามแยกอีก 51 แห่งแต่ทุกแยกที่มีการก่อสร้างดังกล่าวก็ไม่สามารถแก้ปัญหารถติดได้และอาจจะยิ่งเป็นการสร้างปัญหาอีกด้วย
มันใช้งบประมาณเยอะนะทำอุโมงค์ทำสะพาน แล้วคนที่ ใช้ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือคนที่ใช้รถยนต์ถามว่าไอ้คนฐานะไม่ดีเนี่ยเสียภาษีไหมก็เสียภาษีนะไอ้คนที่ใช้รถยนต์ก็เสียภาษีนะแต่ว่าภาษีเนี่ยไปสร้างอุโมงค์ไปสร้างสะพานไอ้คนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่มีรถยนต์ส่วนบุคคลอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ค่อยเป็นการเสมอภาคเท่าไหร่
ในแง่ของความจำเป็นเพื่อให้การจราจรมันลื่นไหลจำเป็นนะครับแต่ต้องดูด้วยว่าตำแหน่งที่ตั้งตรงนั้นเนี่ยมันเหมาะสมไหม ถนนอุโมงค์สะพานลอยอันนี้คืออุปกรณ์ที่ตามมาทั้งสิ้นอุปกรณ์ในแง่เดียวคือการเคลื่อนตัว ใช่ไหมครับ แต่เรากลับเอาอุปกรณ์นั้นนะ มาเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตของคน ผมก็ย้อนถามว่ายุติธรรมหรือเปล่า
ไม่มีใครแน่ใจว่าเมื่ออุโมงค์สร้างเสร็จ ทางเท้าที่ถูกตัดเฉือน ทางข้าม และป้ายรถเมล์ซึ่งเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานของคนส่วนใหญ่ จะยังคงจัดไว้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ระหว่างการก่อสร้างก็ไม่ได้มีมาตรการดูแลเยียวยาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่อยู่อาศัยในบริเวณจุดก่อสร้างเท่าที่ควร นงลักษณ์ สุขใจเจริญกิจ นักข่าวพลเมืองกรุงเทพ รายงานค่ะ